มาทำความรู้จักกับโกโจซาโตรุนะครับผู้ใช้คุณใสที่ทั่วโลกนั้นต่างหวาดกลัวนะครับกับความสามารถความเป็นเบอร์หนึ่งในวงการของเขาสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Over Re v i e วิกันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องมหาเวทผนึกมารทั้งหลายสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโกโจซาโตรุนะครับผู้ใช้คุณใสเวทนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับในโลกของมหาเวทผนึกมารเรียกได้ว่านะครับในเรื่องนั้นก็คงจะไม่มีตัวละครตัวไหนนะครับที่มัน โคสุดๆนะครับแล้วก็บักสุดๆนะครับในด้านความสามารถเทียบเท่ากับโกโจแล้วนะครับบุคคลนั้นนะครับที่สามารถสร้างความหวาดกลัวในโลกมหาเวทผนึกมารได้นะครับคือใครนะครับที่จะต้องมาต่อกรกับเขาก็ต้องเกรงกลัวนะครับในความสามารถของเขาซึ่งก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มนะฮะอย่าลืมกดซับสไคร้และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage แล้วก็แอปบิลิบิลิของผมก่อนอื่นเลยนะครับผมว่าเราไปรู้จักกันก่อน ถึงโหสัตว์ัสเสียได้ขนาดนี้นะครับมันมีพื้นฐานเนี่ยมันดีไปกว่าชาวบ้านยังไงกันสลับโกโจซาโตรุกเขาเกิดในหนึ่งใน3ครอบครัวคุณใสนะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในเรื่องมหาเวทผนึกมันด้วยความสามารถนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นซิกเนเจอร์เลยของตระกูลโกโจนะครับก็คือดวงตาริคุกันซึ่งพลังนี้นะครับก็ใช่ว่าทุกคนในตระกูลนั้นจะสามารถได้ครอบครองมาได้นะครับจะต้องเป็นคนที่ฟ้านั้นสรรสร้างนะครับหรือว่าฟ้ากําหนดว่าเด็กชายคนนี้จะได้ครอบครองพลังนี้นะครับซึ่งร้อยปีก็จะมีสักคน ที่ปรากฏขึ้นนะครับซึ่งโกโจซาโตรุก็เป็นคนเดียวนะครับในยุคสมัยนี้ที่สามารถครอบครองพลังของดวงตานี้ได้โดยต้นตระกูลนะครับของอาจารย์โกโจซาโตรุนั้นนะครับเป็นต้นตระกูลที่แข็งแกร่งสุดๆเลยโดยมีที่มาที่ไปนะครับมาจากตำนานของจริงเลยของประเทศญี่ปุ่นอย่างสุการาระโนมิชิสเนะหนึ่งในสามวิญญาณอาฆาตนะครับที่แข็งแกร่งแล้วก็ยิ่งใหญ่สุดๆเลยในตำนานของประเทศญี่ปุ่นจึงทําให้นะครับต้นตระกูลของอาจารย์โกโจนั้นนะครับก็ไม่ได้ธรรมดาอยู่แล้วนะครับและการที่อาจารย์โกโจนั้นสามารถครอบ ดวงตารีคูกันมาได้นะครับบวกกับคุณใสนะครับไร้ขีดจํากัดล่างจึงเป็นผู้ใช้คุณใสนะครับที่แข็งแกร่งสุดๆเลยในเรื่องโดยเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ที่อาจารย์โกโจนั้นเกิดมานะครับพร้อมกับดวงตารีคูกันจึงทําให้นะครับเป็นที่หวาดกลัวนะครับของผู้ใช้คุณใสในยุคสมัยนั้นตั้งแต่แรกๆตั้งแต่แบะเบาะเลยและเมื่อเขาเติบโตมาในวัยเด็กนะครับก็ถูกตั้งเป็นค่าหัวแล้วของตนเองซึ่งข้าวหัวของโกโจซาโตรูนั้นนะครับมันไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับเพราะว่าค่าหัวของพี่แกนนนัั้พุ่งงะไปถึล ทีเดียว คิดดูแล้วกันนะครับว่านะครับค่าหัวของเด็กคนหนึ่งนะครับในเรื่องของมหาเวทนั้นมีระดับสูงนะครับถึงพันล้านนะครับจึงทําให้นะครับมันเป็นเครื่องยืนยันชัดเจนเลยแหละครับว่าการที่โกโจนั้นมีดวงตารีกุกันนะครับจึงเป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัวมากเลยนะครับสลับนักสาปแช่งคนอื่นนะครับที่ต้องมาเจอผู้ใช้คุณไสยอย่างโกโจและย้อนกลับไปในอดีตนะครับโกโจซาโตรุนั้นนะครับเคยต่อสู้นะครับกับเซนอิงโทจิด้วยนะครับหากใครไม่ทราบนะครับว่าเซนอิงโทจินั้นคือใครนะครับก็คือเป็นพ่อนะคร เรียงนามนะครับของโกโจซาโตรุมานานแล้วล่ะครับว่าไอ้นี่เนี่ยเก่งสุดๆเลยก็เลยอยากจะลองของแหละครับอยากจะรู้แหละครับว่ามันเก่งจริงหรือเปล่าในเมื่อตนเองนั้นนะครับก็คือเป็นหนึ่งใน3ตระกูลใหญ่ด้วยเช่นกันนะครับก็คิดว่าน่าจะสามารถต่อกรกับโกโจได้เพราะถึงแม้ว่าโทจินั้นจะไม่ได้มีวิชาคุณไสนะครับที่อ้างอิงมาจากตระกูลเซนอิงของเขาแต่ก็ได้มานะครับด้วยพลังกายภาพของเขาแทนนะครับจึงทาให้กายภาพนะครับการต่อสู้ของเขานั้นนะครับก็เป็นอะไรนะครับที่มันโคตรจะปีศาจเลยแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับเมื่อับอกกกโโจ เขารู้ได้ทันทีแหละครับว่ามันเกิดความห่างชั้นกันสุดๆเลยระหว่างสองคนจึงทําให้นะครับโกโจนะครับก็ยิ่งถูกอวยยศไปใหญ่เลยแหละครับว่าไอ้นี่เนี่ยเก่งจริงๆหรือตอนที่เขานะครับเข้าเรียนนะครับในโรงเรียนนั้นนะครับก็ได้เป็นผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษไปแล้วคือเหนือไปกว่านะครับอาจารย์ของตนเองอีกนะครับคิดดูแล้วกันนะครับว่าโกโจซาโตรุนั้นนะครับเป็นอะไรที่มันเก่งสุดๆเลยนะครับตั้งแต่เด็กๆนะครับยันมาจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งอาจารย์โกโจนั้นนะครับถ้าพูดถึงว่าวิชาคุไาาจรกกทีี่เ็นนัดดดๆพ้้ํ ก็คือวิชานะครับไร้ขีดจำกัดล่างหรือถ้าชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับก็คือวิชามุเกนซึ่งวิชานี้เป็นวิชานะครับที่ใช้พลังแบบอนันต์นะครับไม่มีสิ้นสุดไม่มีขีดจำกัดนะครับก็เลยเป็นชื่อนะครับที่แปลมาเป็นไทยอีกทีว่าไร้ขีดจำกัดล่างแบบนั้นก็ได้เช่นกันโดยวิชามุเกนของอาจารย์โกโจซาโตรุนั้นก็คือการนําพลังธรรมชาติรอบตัวนี่แหละครับที่ไม่สามารถบอกได้เลยครับว่าพลังพวกนี้เนี่ยมันมีแหล่งที่มาที่ไปอย่างไรเพียงแค่อาจารย์โกโจนั้นนะครับใช้ส่วนพลังตรงนี้นี่แหละมาเป็นนนส่่วหึงงงรัับกกาใช้พลขอ องตนเซึ่งหากอาจารย์โกโจนั้นนะครับทำการใช้พลังนี้นะครับโดยการที่อาจารย์แกไม่ทําการคลายพลังเลยเนี่ยมันจะเป็นระยะทางนะครับระหว่างศัตรูกับอาจารย์แกนะครับซึ่งมันจะเป็นระยะทางนะครับที่ไร้ขีดจํากัดนะครับสมมตินะครับผมเนี่ยอยากจะไปแตะตัวอาจารย์โกโจนะครับไม่ได้หมายความว่าผมเนี่ยก็คือหยุดนิ่งนะครับไม่สามารถเข้าไปได้แต่ระยะทางนะครับมันไกลเสือเกินนะครับถึงแม้ว่าจะดูแค่เอื้อมมือเท่านั้นมันไกลถึงขนาดที่ว่านะครับจะเอื้อมไปเท่าไรนะครับมันก็เอื้อมไปไม่ถึงเสียทีหรือใช้ที่ไบอีกแบบหนึ่งนะครับม เลยนะครับที่ศัตรูนั้นจะสามารถไปสัมผัสตัวนะครับของอาจารย์โกโจได้เพราะว่าพอไปถึงครึ่งทางแล้วนะครับมันก็จะเป็นครึ่งทางไปเรื่อยๆนะครับแบบไม่มีสิ้นสุดเลยซึ่งพลังนี้นะครับเป็นพลังสายเวทนะครับที่เป็นความสามารถหลักของตระกูลโกโจนะครับที่ผมอธิบายไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับซึ่งจะเป็นพลังที่เป็นการสืบทอดกันมานะครับอย่างยาวนานแล้วนะครับนับพันปีซึ่งความสําคัญเลยสำหรับพลังสายเวทนี้นะครับจะสามารถควบคุมอนุภาคนะครับระดับอะตอมได้ด้วยเช่นกันจึงทําให้อาจารย์โกโจนั้นก็เลยทําการพลิกแพ นะครับสายเวทนี้ในรูปแบบการโจมตีต่างๆซึ่งในเรื่องนั้นนะครับเราจะเห็นว่าจะมีรูปแบบการโจมตีทั้งหมด3รูปแบบด้วยกันเรื่องต้นที่อันแรกนะครับสำหรับคุณสายเวทหมุนทวนนะครับซึ่งมันจะเป็นสีแดงนะครับที่จะเรียกว่าอากาศโดยเป็นการนะครับบีบอัดอนันบนปลายนิ้วของตนเองนะครับในรูปแบบหมุนทวนและปล่อยออกมาเป็นระเบิดอากาศขนาดใหญ่แล้วก็เป็นวงกว้างซึ่งแน่นอนแหละครับว่าไอพลังที่รวบรวมนี้อยู่เนี่ยเป็นสสารนะครับที่มันไม่ได้มีอยู่จริงเลยนะครับเป็นพลังธรรมชาตินี่แหละที่ทําการรวบรวมมาจากจุดนั้นซึ่งะใคครรนับตติดาม อนิเมดูเนี่ยก็จะเห็นแบบชัดเจนเลยนะครับเพราะว่านี่เมดูมันจะอธิบายง่ายกว่านาะเพราะว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับจะเห็นว่าจะเป็นพลังนะครับในการระเบิดอากาศขนาดใหญ่นะครับดทําการผลักนะครับแล้วก็ดีศัตรูนะครับออกจากตนเองไปนะครับด้วยแรงระเบิดหรือแรงผลักนะครับที่มหาศาลมาต่อที่ท่าที่สนะครับสำหรับคุณสายเวทมุนตามหรือสีน้ําเงินนะครับที่เรียกว่าอาโกซึ่งอันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับหากคุณเข้าใจอากาศนะครับว่าเป็นการแรงดีนะครับแรงผลักออกอันนี้ก็คือตรงข้ามกันเลยเพราะอันนี้นะครับเป็นการสร้างแรงดึงดูดนะครับว่า เป็นสนามเมล็กหนึ่งอันนี่แหละในการดูดศัตรูนะครับเข้ามาด้วยพลังคุณสยนี้นะครับแต่จะทําการบดขยํานะครับหรือว่าบดขยี้เนี่ยร่างกายของศัตรูนะครับจากจุดตรงกลางที่อาจารย์โกโจทําการกําหนดไว้นะครับเมื่อศัตรูนะครับโดนท่านี้ไปนะครับก็จะถูกดูดนะครับและร่างกายของศัตรูนั้นก็ค่อยๆนะครับแหลกสลายไปแล้วก็มาต่อที่อันที่3อันสุดท้ายนะครับคุณสยเวททาลายล้างนะครับสีม่วงหรือมุราสกิซึ่งอันนี้ก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับหากใครนะครับเข้าใจนะครับคุณสยเวทอย่างอากะกับอาโอมันก็คือการรวบรว กันนั่นแหละครับก็คือระหว่างสีแดงกับสีน้ําเงินนะครับจนกลับกลายเป็นสีม่วงซึ่งสีม่วงนะครับอย่างมุราสกินะครับก็คือการปล่อยพลังทลายล้างระดับสูงออกไปนะครับซึ่งจะเป็นความรุนแรงที่โคตรมหาศาลเลยและสามารถนะครับลบล้างกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยเช่นกันคือออยง่ายเลยนะครับต่อให้สิ่งไหนนะครับถูกไอลูกสีม่วงนี้ในการโดนเข้าไปแล้วก็นะครับสิ่งสิ่งนั้นก็จะถูกลบล้างไปนะครับเช่นการทําลายนะครับหรือว่าก็คล้ายๆกับราคนบอลอย่างท่าฮาใครประมาณนั้นเลยและอีกส่วนหนึ่ง เนเจอร์นะครับหรือว่าเป็นส่วนค่าไม่ตายสําคัญเลยของการ์ตูนเรื่องนี้ก็คือการกลางอนาเขตซึ่งสิ่งที่สนใจเลยนะครับว่าไม่ใช่แบบว่าแค่อาจารย์โกโจเท่านั้นที่สามารถกลางอนาเขตได้คนในเรื่องนั้นนะครับสามารถกลางอนาเขตได้หมดเลยแต่ของอาจารย์โกโจนั้นนะครับจะเป็นการกลางอนาเขตนะครับอย่างไร้ก้นบึ้งซึ่งการกลางอนาเขตของอาจารย์โกโจนั้นนะครับหากอยู่ในนาเขตของอาจารย์โกโจจะได้รับข้อมูลที่ไร้ขีดจํากัดนะครับทั้งความรู้สึกการมองเห็นการได้ยินนะครับที่ไร้ก้นบึ้งนะครับซึ่งเสมือนกับว่านะครับอยู่ในศูนย์กลางจักรวา เลยประมาณนั้นจึงทําให้ผู้ที่โดนสิ่งนี้ของอาจารย์โกโจไปนะครับร่างกายเนี่ยมันก็จะชานะครับเชื่งช้านะครับขยับตัวไปไหนไม่ได้เมื่อเหมือนการรับรู้ข้อมูลนะครับที่มันมากบบสุดๆเลยนะครับแบบไร้ขีดจํากัดเนี่ยรับไปเยอะๆนะครับจนร่างกายมันอองๆประมาณนั้นนั่นเลยแหละครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามีแค่ผู้ใช้อนาเขตและคนที่ผู้ใช้สัมผัสตัวเท่านั้นนะครับที่จะเป็นข้อยกเว้น อีกทั้งอาจารย์โกโจซาโตรุนั้นนะครับยังมีอาคมกลับด้านด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่ากลับหัวกลับหางนะก็คือกลับด้านตรงตัวเลยคือสมมตินะครับถูกอาคมถูกโจมตีมานะครับจนเกิดเป็นบาดแผลนะครับก็สามารถรักษาได้นะครับอย่างเช่นโดนแทงคอแทงพุงแทงอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะมีอาคมกลับด้านนะครับในการรักษาเยียวยานะครับร่างกายนะครับของอาจารย์โกโจและอาจารย์โกโจนั้นก็มีความสามารถในการกางอนาเขตแบบย่อด้วยนะครับซึ่งการกางอาณาเขตแบบย่อนะเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะถ้าใครติดตามนะ นะครับมหาเวทพันหนึ่งมารในซีซั่นแรกนะครับก็จะมีบางตัวละครนะครับสามารถใช้การกลางอนาเขตแบบย่อได้นะครับซึ่งความสําคัญการกลางอนาเขตแบบย่อนั้นโดยปกติแล้วนะครับถ้าเจอศัตรูนะครับศัตรูเนี่ยกลางอนาเขตมานะครับตามปกติตามหลักแล้วเนี่ยจะโดนนะครับการโจมตีของศัตรูร้อแน่นอนนะครับคือยังไงก็ต้องโดนแต่ถ้าเมื่อคุณนั้นกลางอนาเขตแบบย่อเข้ามานะครับมัมมนก็เหมือนเป็นการพลิกเกมพลิกกลับนะครับเมื่อกางตรงนี้ได้แล้วล้วก็ศัตรูนั้นก็จะเป็นฝ่ายที่โดนแทนนะครับกับการกลางอนาเขตแบบย่อของคุณ ย่างไม่นานมานี้นะครับในมังงะเนี่ยก็จะมีนะครับอย่างท่าจิตบุปผาร่วงโรยนะครับซึ่งก็จะเป็นหนึ่งท่าของอาจารย์โกโจโดยท่านี้จะมีความพิเศษนะครับโดยจะเป็นท่าในการต่อกรและกันนะครับหรือว่าต่อต้านนะครับกับผู้ที่กางอาณาเขตจาก3ามตระกูลใหญ่ซึ่งแน่นอนนะครับสามตระกูลใหญ่ในเรื่องมาเวทผนึกมานนั้นนะครับมันจะมีความสามารถพิเศษและกันกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับเดี๋ยวว่าหลังจะทําคลิปที่มาอธิบายมันเจาะลึกเกี่ยวกับความสามารถของ3ามตระกูลใหญ่ ซึ่งไอความสามารถนี้นะครับมันเหมือนกับว่าเป็นการกลางอาณาเขตเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นการกลางอาณาเขตรอบตัวของตนเองนะครับเมื่อศัตรูโจมตีมานะครับมันก็จะมีการตอบกลับนะครับโดยอัตโนมัติซึ่งแน่นอนนะครับก็จะเป็นความสามารถที่ค่อนข้างโหดเลยนะในการตอบโต้กลับและสิ่งนะครับที่เป็นซิกเนเจอร์นะครับของอาจารย์โกโจแบบสุดๆเลยนะครับก็คือดวงตาริคุกันโดยจะเป็นดวงตานะครับที่เป็นสิ่งสืบทอดกันมาในเฉพาะตระกูลโกโจเท่านั้นนะครับเป็นดวงตาสายเวทขั้นสูงนะครับที่เกิดขึ้นได้ยากด้วยซึ่งอาจารย์โกโจนั้นนะครับ เป็นคนแรกนะครับในรอบร้อยปีนะครับที่ได้รับดวงตานี้มาซึ่งมันหมายความว่านะครับไม่ใช่แบบว่าคนในตระกูลโกโจทุกคนนะครับจะได้ดวงตานี้มันเป็นการสุ่มการแรนดอมมานะครับซึ่งอาจารย์โกโจนะครับเป็นคนแรกในรอบร้อยปีเท่านั้นที่ได้พลังนี้มาซึงทาให้นะครับก็จะมีพลังคณนสายเวทนะครับไร้ขีดจํากัดนะครับแล้วก็ดวงตาที่คู่กันนะครับควบคู่ไปด้วยนะครับจึงทําให้นะครับอาจารย์โกโจนะครับเป็นผู้ใช้สายเวทที่เก่งที่สุดในปัจจุบันในตอนนี้นะครับแต่ถึงแม้นะครับว่าอาจารย์โกโจนั้นจะแข็งแแกกร่งงสสุุดดๆัลลล้ว็มีพเ แต่ปัจจุบันนี้อาจารย์แกก็พยายามนะครับจะปลูกปั้นนะครับวงการคุณใส่นะครับให้มันเติบโตไปมากกว่านี้นะครับโดยการที่อาจารย์แกนั้นนะครับก็คืออยากจะให้ลูกศิษย์ของตนเองนี่แหละหลายๆคนนะครับพัฒนาตนเองขึ้นไปนะครับเพื่อให้ได้นักคุณใส่ที่มันแข็งแกร่งเต็มไปมากกว่านี้เพราะว่าอาจารย์แกก็มองดูแหละครับว่าอนาคตนั้นนะครับจะให้มาพึ่งอาจารย์แกคนเดียวก็ใช่เรื่องการที่มีนักคุณใส่เก่งๆในเรื่องเยอะๆนะครับหมายถึงว่าในโรงเรียนหรือว่าเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาเยอะๆจะเป็นผลดีนะครับต่อโลกนี้มากกว หลายึกอาจารย์โกโจนั้นนะครับก็มักจะปล่อยให้เด็กๆนั้นนะครับได้ลองของได้โชว์ฝีมือนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับของอาจารย์โกโจซาโตรุนะครับที่หลายคนนั้นนะครับก็มักจะสงสัยเลยครับว่าทําไมอาจารย์แกนั้นถึงโหดสุดๆเลยนะครับและทําไมเป็นที่หวาดกลัวนะครับในวงการคุณใสซึ่งเดี๋ยววันหลังนะครับก็คงจะมีการพูดคุยเรื่องราวนะครับที่มันเจาะลึกไปมากกว่านี้นะครับในส่วนของมังงะด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องราวของอาจารย์แกนั้นนะครับโอ้โหมันเป็นซ เนาะเกี่ยวกับอาจารย์โกโจซึ่งเชื่อได้เลยเลยครับว่าคนที่รับชมคลิปนี้ไปนะครับก็น่าจะรู้แล้วแหละครับว่าทำไมอาจารย์โกโจนั้นถึงโหดสุดๆเลยนะครับด้วยพลังและความสามารถของอาจารย์แกและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด s u b สไครต์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube, f a c e b o o k Fanpage แล้วก็แอปบีลีสามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ